ประเทศลาวล้มละลายจะกลายเป็นลูกโซ่ เขมรพม่าคือรายต่อไป กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ข่าวคราวเกี่ยวกับสปป.ลาว ประเทศเพื่อนบ้านของเราได้รับความสนใจขึ้นมามากอีกครั้ง หลังจากสังคมออนไลน์มีการพูดถึงข่าวธนาคาร 4 ธนาคารจากประเทศไทย ปิดสาขาและเลิกกิจการในประเทศลาว ซึ่งถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นสัญญาณอันตรายว่าเศรษฐกิจของลาวกำลังจะแย่ลงไปกว่านี้ และอาจเดินไปสู่การเป็นประเทศที่ผิดนัดชำระหนี้และล้มละลายอย่างประเทศศรีลังกา โดยลาวเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจหนักมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ทั้งเงินเฟ้อสูง ค่าเงินกีบอ่อนลงอย่างหนัก ขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ และหนี้สาธารณะที่สูงมาก ปัญหาเศรษฐกิจของลาวเริ่มเป็นข่าวดังขึ้นมาในช่วงเดือนพฤษภาคม 2022 จากข่าวขาดแคลนน้ำมัน เป็นผลมาจากเงินกีบของลาวอ่อนค่าลงอย่างมาก ทำให้ลาวมีเงินไม่เพียงพอที่จะซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ ซึ่งในขณะนั้นราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น หลังจากรัสเซียทำการบุกประเทศยูเครน ส่วนต้นตอปัญหาเศรษฐกิจของลาวคือ โครงสร้างเศรษฐกิจที่เปราะบาง ประเทศลาวมีหนี้สาธารณะที่สูงอยู่แล้วก่อนหน้านี้ เนื่องจากการร่วมลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ในขณะที่ประเทศลาวขาดดุลการคลังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการมีหนี้สูงในสภาวะที่ทั่วโลกใช้นโยบายการเงินตึงตัว ทำให้ลาวได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้น บวกกับลาวมีระดับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศต่ำ ท่ามกลางการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้เงินกีบอ่อนค่าลง และนับจากเดือนพฤษภาคมมาจนถึงตอนนี้ ตัวเลขหลายๆ อย่างแย่ลง บ่งชี้ว่าลาวเดินอยู่บนเส้นทางที่แคบและมืดมนยิ่งกว่าเดิม โดยชาวอาเซียนต่างจับตาดูสถานการณ์ของประเทศลาวอย่างใกล้ชิด และคิดว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอื่นจะมีจุดจบเช่นเดียวกับประเทศลาวหรือไม่ โดยเฉพาะประเทศที่พึ่งพิงการลงทุนกับประเทศจีนเป็นหลัก เช่นเขมร และประเทศที่โดนคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก นั่นก็คือประเทศพม่านั่นเอง โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ค่าเงินอ่อนตัวลง หนี้ต่างประเทศก็เยอะ เพราะประเทศลาวมีหนี้จำนวนมากนับแสนล้านบาทไทย น่าจะเกินกำลังรัฐบาลลาว หลังสุดมีข่าวว่าถึงขั้นให้ชาวจีนเข้าไปใช้ประโยชน์ในบริเวณทุ่งไหหิน ซึ่งเป็นมรดกโลก และอีกหลายๆ พื้นที่ที่ชาวจีนเข้าไปทำประโยชน์ ทั้งการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์น้ำ เพื่อส่งไปขายในประเทศจีน โดยรัฐบาลลาวได้ประโยชน์เพียงน้อยนิดจากค่าเช่า ด้านทรัพยากรป่าไม้นั้น ประเทศเวียดนามยึดครองทั้งหมด ซึ่งน่าเป็นห่วงมาก โดยรัฐบาลลาวขาดดุลการลงทุนจากภาคเอกชน การยึดครองพื้นที่โดยชาวจีนส่วนหนึ่งมาจากการผิดนัดชำระต่อรัฐบาลจีน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ผมมองว่าสถานการณ์ของลาวในตอนนี้ใกล้ระเบิดแล้ว โดยรัฐบาลลาวพยายามกลบเกลื่อนและฝืนว่ายังสามารถควบคุมได้ แล้วบอกคนลาวว่ามันไม่มีอะไร และขอให้คนลาวช่วยกันไม่ซื้อของจากประเทศไทย โดยพยายามโยนบาปให้เงินบาทของไทยในลักษณะที่ว่า เพราะเงินบาทแพงขึ้น พวกคนลาวทั้งหลายที่นิยมชมชอบไทยจึงเดือดร้อน แต่ภาพสะท้อนที่แท้จริงมันไม่ใช่ ประชาชนลาวซึ่งปกติก็กลัวรัฐบาลลาวมาก ก็ชักจะทนไม่ไหวแล้ว ดูจากช่อง YouTube คนลาว หลายคนออกอาการอยากร้องไห้ สายตาสิ้นหวัง กังวล เครียด หลายคนถึงแอบออกปากด่ารัฐบาลตัวเอง แต่ไม่กล้าแสดงออกเต็มที่ เพราะยังคงกลัวรัฐบาลลาวอยู่ และประชาชนเหล่านั้นก็ไม่เชื่อรัฐบาลตัวเองที่บอกว่า เป็นเพราะเงินบาทขึ้น หรือประเทศไทยกำลังแกล้ง จึงทำให้เงินกีบตกต่ำ เพราะคนลาวไม่ได้ใช้แต่เงินบาทหรือเงินกีบเพียงเท่านั้น ยังใช้หยวน ดอลลาร์ และดองของเวียดนามอยู่ เพราะไม่ว่าจะเอาเงินสกุลไหนมาเปรียบเทียบ ล้วนแล้วยังมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับเงินกีบของประเทศลาว ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า จากมุมมองเศรษฐกิจมหภาค นึกไม่ออกเลยว่าประเทศลาวจะพาตัวเองออกจากสภาพนี้ และหนีเส้นความยากจนได้ยังไง ดูไร้ทิศทางในการพัฒนาประเทศมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่ลาวเป็นหนี้ แต่ปัญหาคือพอเป็นหนี้จีน แล้วพี่จีนก็เข้ามามีอิทธิพลในประเทศนั้นๆ ชนิดสร้างเมืองขึ้นมาทั้งเมืองขึ้นในประเทศลาวได้ และเมืองนี้ก็มีเอกสิทธิ์ทุกอย่าง ราวกับเป็นประเทศจีนเอง และเขาอาจสร้างอะไรดีๆ ได้อีกมากมายในลาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องกังวล ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ทรัพยากรมีมากมาย แต่ไม่รู้จักใช้ประโยชน์ ใช้ให้คุ้มค่า กลับให้จีนและเวียดนามมากอบโกย แค่เอาเงินเข้ากระเป๋าพรรคพวกตัวเอง ไม่เอามาพัฒนาประเทศ แบบนี้มีแต่จะแย่ไปเรื่อยๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ถ้าผู้นำลาวไม่ balance ระหว่างไทยกับจีน ก็เตรียมตัวโดนฮุบประเทศเลย แนะนำให้เก็บความเกลียดชังไว้ที่บ้าน แล้วหันหน้าเข้าหาเพื่อนบ้านอื่นๆบ้าง ชีวิตคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คอมมิวนิสต์ หรือว่าคุณพอใจที่จะกลายเป็นคนจีน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การที่ลาวล้มละลาย มันกำลังจะกลายเป็นลูกโซ่ ส่งผลไปยังประเทศอื่นๆในอาเซียน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เกิดจากผู้นำลาวล้วนๆ ประชาชนทั่วไปพูดอะไรไม่ได้ อีกสักหน่อยโดนจีนยึด สุดท้ายกลายเป็นเมืองขึ้นของจีน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า น่าสงสารประชาชนชาวลาว ประเทศลาวยังสามารถมีรายได้จากนโยบายการท่องเที่ยวได้ แต่คนลาวอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนไทย และคนไทยนี่แหละที่จะนำเงินไปให้ประเทศนี้ คนไทยชอบเที่ยวในประเทศลาว แม้ของจะแพงแต่ก็ยังชอบ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รถไฟความเร็วสูงลาวจีน ลาวกู้ยืมเงินจากจีนมาลงทุนสร้าง แต่ผู้ได้รับผลประโยชน์เต็มคือประเทศจีน ด้วยการขนส่งสินค้าจีนทะลักสู่ตลาดลาวและไทย แล้วไหลไปครอบคลุมทั้งอาเซียนอย่างสะดวกสบายใจ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แผนของจีนทำให้หลายประเทศเป็นลูกหนี้จนล้มละลาย และเข้าไปครอบงำรัฐบาลในประเทศนั้นๆ เช่นศรีลังกา กัมพูชา และลาว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลาวคือรายแรก ส่วนรายต่อไปคือประเทศไหน หรือว่าจะเป็นพม่ากับเขมร ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ มีพรรคอยู่พรรคเดียว ไม่มีใครตรวจสอบใคร สุดท้ายพังทั้งประเทศ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คิดว่าลาวกู้เงินมาใช้มากเกินไป และการบริหารที่ผิดพลาดของผู้นำจึงส่งผลให้ประเทศลาวกำลังอยู่ในวิกฤตในช่วงเวลานี้ และเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ